ตัวให้พร้อม
Thunderclap ปกติมันช็อตผมทีนึงครึ่งหลอดอ่ะอันนี้ Thunderclap ทีนึง80เปอร์
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอ้โห
Thunderclap แม่งแรงกว่าไอ้นี่
เหี้ย แรงเคี้ยอะไรขนาดนั้นนะไม่ต้องเล่นแล้วมั้งไอ้สัตว์
ไม่หมดตัวผมมันบางอยู่แล้วพี่เรนดอร์ตัวแม่งเลือดโคตรบางอ่ะเลือดไม่ถึง7,000เองเลยเกมอ่ะ
เฮ้ยพุ่มกูอย่ายุ่ง
เออต่อยไหมดิว่างก็ต่อยกันไหม
ไม่โดนละเนี่ยระเบิดเกาะใส่หน้าเราด้วย
กูอ้อมไปบนนะ
ก็เลยนะหายวะ
หายหายหายพี่หายไปเลย
หายหายหาย
มันเช็ค
แล้วกูอ้อมเก่าจัดกูบอกแค่นั้นแหละ
ผมไม่ได้เช็คห่างมันนะเว้ย
ปราม
ว่าพี่ผือ ว่าหรือพี่ชาย
อยากได้นกว่าแล้วบอย
เนี่ยมันสั่งกูมาให้ตามกูไปเนี่ย เอาสิ่งนี้มาไปเนี่ย
ไม่มี skill เลย
เฮ้ยมันเห็นไหม เกมอ๋อคือเนี้ยโผล่ละ
แล้วไม่เคลียร์เลนโคตรไว
ฮายาไปไหนไม่รู้อะฮายาฮายาหาย
ดูข้าวแดงแล้วไหม
เราสามารถตัดตัวเล็กได้ป่าวะ
ได้พี่มันฟาร์มช้า
ดีไปแล้ว
เฮ้ยมันเน็ตจริงอ่ะไอ้ศพ
เฮ้ยเหี้ย
อ๋อ
เฮ้ยแดงไปแล้วเฮ้ยทีม
โหลมาทีมโหล
แต่เขาอะ
เข้าแดงมันดิพี่เข้าแดงมันดิเราแล้ว
เฮ้ยกูได้แดงกูได้แดงกูได้แดง
สวยสวยสวย
ค่อยไล่ไปได้ไหมอ่ะ
กลางสี่ตัวแล้วเว้ย
โอ้ชิต
เกม
ร้องได้
อยู่ด้วยอยู่ทันปะทันปะ
เฮ้ยฮายาไม่ได้ไปฮายาอยู่นี่
ออกมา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 อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นออกมา มีฟอร์เลยนะ
เราได้แดงไหม
ได้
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 โอ้สวย
โอ้สวย
ฮายาเคลียร์แล้ว
มังกรได้ไหมได้มังกรได้ไหมอ่ะได้มังกรอ่ะ
เล่นมังกรไฟได้นะซีเนียลสี่ป่ะซีเนียลไม่สี่
ฮายาเคลียร์แล้ว
ทีนี้ไม่สี่ไม่สี่ อีกนานอยู่อ่ะ
เอาไงเล่นได้ด้วย
ไม่เห็นนะคอเลยไม่เห็นนะคอ
แดงใครได้ทีนี้ตายทีนี้ตาย
เฮ้ยเซนเนอร์ตาย
ทีนี้ฮิว
ฮิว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 เสียฮิว
ไม่ได้ด้วยอนาคตอะ
นาคอน
มามามาต้องตามเหรอ
เฮ้ย 4,000โอ้เฮีย
เดียวจัด
โอ้ยเฮีย
พี่ฟ้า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 
มันพันนิดไปแล้ว
ต้องกดสไลด์ไปแล้ว
สวย
ออกได้ปะ
เอาฟ้าแล้วกัน
ไม่โดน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 ต้องเอาฟ้ามัน
น้องวิ่งออกไปไหน
เดี๋ยวกูลองหักขยะให้
กูว่ามันกลับไปเอาบูเรานี่นาคอนแล้ว
ใช่ใช่มันไปเอาบูเรามันไปเอาบูเราพี่ ต้องรีบไป เฮ้ย ผัก
เฮ้ยปาเพื่อนมึง
ตีหน่อย ไม่ได้ตีเลยเฮีย
มาแล้วมา เนี่ยโปรไฟล์
เหลืออยู่ทีเดียวไอ้เหี้ยนาคอสไอ้สัตว์
เจ็บทุกตัวเลยอะ
นาคอสมันไม่มี buff เหรอ
ใครเอาฟ้ากูไปอ่ะทั้งนั้นอ่ะ
ทูเลนเปล่า
ให้ยาหมดแล้วอ่ะบนฟ้าแล้วนะ
ไม่รู้อ่ะแต่นาคอสมันไม่มีหูที่ตีนนะเว้ย
น่าเป็นซูเลนเนาะ
มันตีได้เหรอวะเหี้ยเหลี่ยมเหี้ยเลยเนี่ยเกรียนอะ
เหลี่ยมมันบั๊กที่เหลี่ยมแน่ไม่มีคนรู้
เหี้ยเลยเลือนจัด
พี่มาตาย
ว้าย เฮ้ย
เฮ้ย
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูไปแน่นอนจังหวะนี้
ไอ้ตัวเรียนไประวังไหลระวังไหลระวังไหลตัวเรียนไป
ตามตีเหี้ย โอ้ยเหี้ยบาย
เฮ้ยตายเลย
ที่มันลำพี่จนตายเลยเหรอ
กูสไลด์ติด
เข้าแดงเราเข้าแดงเรา
ทำไมกูงงไอ้บอย
เมฆเอามันจริง
ไม่ได้มั่วมั่วมากมั่วมาก
กูงงไอ้เหี้ยเหี้ยแม่
มันไม่อยู่ในระยะปะวะเหี้ย
มั่วมากมั่วมากมั่ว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 มาก
อะไรมัน
เออเหี้ยมั่วว่ะ
รีเลยรีด่วนเลยรีด่วนเลย
ไอ้สัตว์
เจ็บนะตรงนี้เจ็บเยอะนะ
กูช็อตเลย
แล้วเขาตัดเว็บ
ไม่ใช่แค่มึงกูก็ช็อตเพื่อน
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยให้มัน
เงินกูแบบน้อยโลมากกูไม่ได้รับ wave เลยอะมัวแต่ไฟเฮียกัน
รีเซ็ตดิทุกคน
เสียทีเสียทีเสียทีมาหน่อยมาหน่อยเสียทีเสียที เล่นได้นะเว้ย ม่อนมาหน่อย
ล่างหาย
เฮ้ยทำไมเลนติว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยวาร์ปว่ะเฮ้ยสวยบอย
เฮ้ยกูผลัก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 
ล่างหายล่างหาย
ตายอย่างงี้ตายอย่างงี้ตาย
ตรงกลางมันเจอก่อนปะ
พยาหายไปไหนวะ
น่าอยู่ครับผมนะพี่
ตรงกลางเจอก่อน เจอไปไหน
จะเล่นก่อนอีกเซเนียวาร์ปฟรีเซเนียไม่มีวาร์ปนะ
โอเคอยู่ล่างอยู่ล่าง
แต่กูว่าน่าจะใกล้ละ
พยาโพลิฟายมันมายังวะ
โอ้ยยังไม่มี skill ผมเพิ่งกดหนึ่งไปกลับ
ดูผมยาว
โอ้ยเฮียไม่มี skill อะ
ถ้าผมเหลือ skill มันฆ่าผมไม่ตายผมหมด skill เลย
เฮ้ย
ไฮยาเหลี่ยมจัด
เดี๋ยวมันจะมาไหม
เหลือพี่
แล้วก็ลงโดนกูสวนจริงไอ้เฮียไม่กล้าง่ายๆหรอก
ต้องไปรับกลางเหรอม่อนมึงว่ามึงทันปะกลางอ่ะ
ทันครับทัน
มากูมา เซเนียเจ็บนะเว้ย เห็นนะบอย
มังกรจะขึ้นนะพี่พยายาม
แข็งอยู่ แข็งอยู่
save เลือดด้วยเด้อ
เดี๋ยวเลื่อนนะดาดัก
มันจะโดดปะ
มังกรจะขึ้น
ไม่โดด
พี่ทำกลางเลยเดี๋ยวพี่
กูจะหมดรอบแล้ว
เฮ้ยฮายาโดนเต็มดอกเลยเฮีย
ได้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 
น่าเจ็บอยู่อะ
ทุเรนไม่โผล่นะเว้ย
เฮ้ยมี
เฮ้ย มันจะแทนเบิร์ดว่าผมมีแข่ง
เสียบเข้าหรือเปล่า
ข้างล่างข้างล่าง
ดูแสงดูแสงมันชาร์จเข้าไหม
เอ้ย พี่เนี่ยไปไหนวะ
ไม่มันต้องชาร์จเวลาชาร์จอะมันจะมีขึ้นเป็นแสงจุดๆเดียว ก็แปลว่าชาร์จอยู่
เตรียมตีคนก่อนดิ
สวยเกม
ตาย
เฮ้ยทุเรศจะตาย
ก็เลยนะหายนะเว้ยผมไม่ได้รับกลางนะเว้ย
ผมรีผมต้องรีผมต้องรี
ผมรับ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 
รับล่างรับล่างเลย
มันก็มางานกูดีนะคอยกูเห็นนะพุ่มเล็กอะ
มาเล่นได้ป่ะมาเล่นได้ป่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
กำลังไปเลย
อาจจะสองตัวระวังฟอร์เรนด้วย
มันตีตัวเล็กอยู่นะคอย
เอ้ย รอ
แล้วกูล้อตัวเล็กด้วย
นายอยู่ข้างหลัง
อุ้ย ไอ้บอยทิ้งบอมแล้วกลับบ้านนี่หว่า
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนในคลิปตัวนี้ ไอ้สัตว์
เอาไอ้เหี้ยมึงเป็นคนมึงก็มีหลุดหลุดบ้างมึงได้ก็ได้ป่าวะคลิปมันก็เหมือนกันแหละ
โอ้ยเหี้ย
ให้ยาไปเล่นบอลละ
ก็เลยเจ็บนะเว้ย6 7 80 เปอร์70 80
เรานำแล้วไหมนำหาเล่นได้หน่อย
เอาเอ้ยผมเอาดาร์กเอ้ยผมเอาสองวับผมเอาสองวับ
แอลไม่มีนะ
อะไรอยู่ล่าง
พี่ฟังผม
อ๋อ
สลับเหรอ
อย่างนี้
บอยเอาขวากูเข้าได้ปะ
เข้าได้พี่เข้าได้เข้าได้
อย่างนี้สลิปก็สบายอยู่ดี
มากดล่างเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เนี่ย ต้องเข้าไปตอนไหนวะไอ้สัส
ละครไล่ผม
รอด
ออกรถ
ไอ้เหี้ยมันเข้าไปตอนไหนวะ
มันน่าจะอยู่พุ่มไปนั่นแหละ
กลางกลางกลาง
ดูเวฟด้วยนะเว้ย
ล่าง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 
กูเองกูเองกูเองกูดูกลางได้ทำอย่างอื่นเลย
มั่วจริงเหี้ย
ไม่ออก
กูผัด
มันน่าจะอยู่เมื่อกี้มันน่าจะอยู่นี่เว้ยบอยแล้วมันเห็นมึงเดินออกกูว่านะ
เดี๋ยว ผมเข้าไม่สุดว่ะ โทษเลยพี่
นั่นแหละแน่นอนช่างมันเลย
ไม่โซนนะ
แล้วเขาไม่มีมาพี่เตนนะไหม
พยาตาย
ได้
เขาเกิดเป็นอะไรวะ
มากูมาอยู่กูมาอยู่บอย ตีตีคนนึง
ล่างน่าจะ
กูเล่นเจ็บ
ไล่กูไล่ออกนะ
กูเล่นก็เจ็บ
เอาบูแล้วไปเล่นล่างนะ
ล่างได้ฟรีแล้ว
กลางเข้า
กูกัดกูขัดไว้กูขัดไว้
ตรงป่าผมว่ามีสิทธิ์มีคนจะผ่าน
บน
ปาไปเล่นล่างเลยเล่นหมดเลย
บนบนบน
เฮีย
เอาเล่นเล่นล่างต่อผม
จะเล่นล่างดีกว่า
เดี๋ยวกูเกมให้
เกิดทันบนปะวะเฮียบนแตกเนี่ย
ออกรถ จะแปะผมจะแปะผมแปะแล้วแปะแล้ว
แต่แล้ว
แต่ต้องออก
ไม่ได้เหยียบนะเดี๋ยวนี้
ผู้เล่นมีแตกนะเว้ย
เอา
เอาผม
กลับมันกลับ
ผมด้วย
ผมไปทำบน
ออบเจขึ้นออบเจขึ้น
เป็นทางของเอฟเราสวยอยู่ข้างบนเราไม่เสียได้ป่าวะ
ไม่แน่ใจว่าเพื่อนมีลงมีอะไรช่วยได้ไหมวะ
ไม่มีลงฝั่งเขามี ฝั่งเราไม่มี เฮ้ยลูกคู่ตัดเลือดทำ
สวยสวย
ไอ้ตายนะเว้ยพี่เฮียน่ะ
เชี่ย
ผมรับล่างเอาไว้
หายนะเว้ยนาคอสอ่ะ กูไปซ้อนไม่ทันนะ
โยกหัวแบบกลมๆแล้วกูโยกหัวแบบกลมๆเลยเนาะ ไม่ไหวกูต้องตัวมาดีมาดีตัว
เล่น เกมมาเดียว
เอาเขาอยู่เนี่ย
เฮ้ยเฮียหอก
ไอ้อาตายไอ้อาตาย
เดี๋ยว
เราเล่นกลางอะ
เขาจะตายนะเขาจะตาย
สองบัฟครับสองบัฟครับสองบัฟขึ้นบ้านครับสองบัฟขึ้นบ้านครับเกม
ครับโอเคครับโอเคครับโอเคครับ
ตายตายตาย
เฮ้ยได้กลางฟรีปะเนี่ยเกมตีกลางไป
ไปครับ
เขาตายเขาตาย
ก่อนดิกูไปช่วยมอนก่อน
ได้ได้ได้
4 วิผัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสร็จล่างสอง
เตะเตะ
เกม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 
แป๊บนึงปาไม่มี skill
โอเคพี่
เกมไปล่างไหม
เปิดว่ะเฮีย
ให้มันเห็นไปเลย เห็นไปก็เท่านั้นอยู่ดี
จะเปิดขวาให้ก่อนนะ
ออกโดนตัวเลนนะ
เฮ้ยเฮียตึงไปสัตว์
ไม่มันไม่โดดด้วย
ตายปะน่ะมันเกิดปะวะเฮีย
อยากให้เธอลอง
คนตัว
กลางกลาง
ไป อยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่วันเดียว
มันทำบนเนาะ
อยู่ในเกมกูคุมอยู่
เซเนียลตายนะเว้ย40 เปอร์
เขาอยู่แดงนะเขาอยู่แดงพี่ระวังหลังพี่เมฆ
ระวังนะครับ
เออเออเออ
มันดันเบฟว่ะ
ขวาขวามี
ให้ได้ล่างได้ล่างนะ
แล้วเขาตัดเว็บกลาง เขาเล่นแปะวะผลักไม่ไปเหรอ
เฮ้ยพี่ตาม skill สองพี่ทางยิงจบแล้วพี่บา
เฮีย skill ไม่โดนนะดิเฮียเป็นเฮียอะไรสองรอบแล้วเนี่ยเฮียขนาดคอเนี่ย ไปเล่นบอล
ไอ้ขวาเข้านะเว้ย ไอ้ขวาหน่อย
ดูขวาหน่อยดูขวาหน่อยดูขวาหน่อย
ตอนมันโดด
เฮียเวฟมันไม่มีวะเพื่อนเฮียสวยชัดโอ้โห
ลูกสอง
โอ้ย
ปั้ม
เอามีเฮ้ยผมออก
ดีนะคอ
คลิปหมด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 
เอ้ยคือทำไมดิ
ไม่มี
ถอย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 ไม่มีเวฟแล้วนะ
บอก
นครที่นี่นครที่นี่
มันจะโดนล้วงไหม
มึงเมียนติอยู่
ที่นี่มันรอ
ปล่อยแม่งไปเฮียแมลงวันไอ้สัตว์
เราอย่าไปทำเราอย่าไปตามมันเราอย่าไปตามมัน
แม่มันตัดคลิปเนี่ยมันตัดคลิปอย่างนี้มันรวยนะเว้ยพี่ดูเงินมันเริ่มตามผมมาแล้วนะ
เราแค่เวฟ ดูบูมันหน่อยดูบูมันหน่อยแล้วกลับมาเซ็ตบูมันหน่อย
ฝั่งรถ
อุ้ย ตายตาย
เกมเลยเดินล่าง
อยากให้เธอ
เล่นบนดีกว่าเล่นบนดีกว่ามา
อยู่ด้วยกันเป็นแค่วันเดียว
นครอยู่ล่าง
กลางเข้านะ
นครหาย
เอานครช้อนหลัง
มันน่าจะวาร์ปกลับไปบนมั้ง
เฮียไม่ได้มันไปแล้วนะมันไปแล้วเนี่ยถอยถอยถอย
ถอยถอยเอาเช็คกัน
เพื่อนเราโผล่ล่างอ่ะ
ล่างมา
เฮียไม่คุ้มเลยตายอย่างงี้ ใช่นะคอสวยใช่
บอกเลยนะถ้ากูมี item ใหม่นะไอ้สอนเรากูก่อนแค่นั้นละ ถ้าของใหม่มาเมื่อไหร่พวกมึงโดนกูหมดอ่ะไว้5-1อ่ะ
ดีนะเว้ย
กูเช็คซ้ายเกมเดินห่างแล้วนะ
โซนขวานะข้างนั้นฮะ
เออยืนไหม กู ไม่อยากเสียเนี่ย
กลางบนกลางบน กลางบนเป็นหลัก
ตรงแดงนะหน้าสองตัว
ดาร์กเกอร์ที่เอาดาร์กไปเอาบาลแลกก็ได้
ฝั่งโดนหายา
รอดับไปเอาบาแหลกอะพี่
มันจะบีบเข้ามานะ
ถ้ามันเล่นก็เอานะพี่เอาคนนะถ้ามันเข้ามา
เออคนนะถ้ามันจะเข้ามา มาคอนโผล่ล่าง ขมนมานะเวฟหนึ่งใครก็ได้
เฮ้ยเชี่ยละ
เอาได้ปะ
สามตัวตรงกู
มาซ้อนออกมาซ้อนใช่กล้าซ้อน
เอออยู่
เนี่ยไอ้นาคาอันติ
ทุเรนจะตายอะ60 เปอร์
บนสองตัวนะ
เว็บกลางมีเว็บ
เกมเดี๋ยว ต้องกลับไปกลางเกมเคลียร์แล้วกลับไปกลาง
เคลียร์กลางให้ได้นะเว้ยผมเคลียร์กลางให้
กลับมานะกลับมานะ
ทำไมไอ้เหี้ยนาคานี่แยกไม่พักเลยกูว่ามึงต้องเล่นไปเลยเว้ยมึงอย่าสนสปิดมัน
นครนั่นตีไปแล้ว
ตามมันไม่ทันหรอกเนี่ย
ลงนคร
โอ้ย
ถ้าเขาจะตาย
นครต้องมี เล่นตามเวฟได้ปะ
บอยจะยกอีกเมื่อไหร่บอกเฮ้ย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 
เฮ้ยหอกกูโดนหอกกูโดนหอกกูโดน
เฮ้ยบูติฟาย
เฮ้ยมันล้าง
ทุเรียนโลมาก
บูติฟาย
ล้าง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 
พี่ทุเรียนโลมากทุเรียนจะตายนะทุเรียน
คนใส่
เอ้
เจ็บ
คนอ่ะ
ยตีกลางตีกลางตีกลาง ปล่อยกลางพี่
5 วิ5 วิมียก5 วิมียก3 วิ
แล้วเขาตัดเว็บกลางตัด
เลยนะเลยนะ
มันจะไปตัดบนต่อ
เฮ้ยทำเวฟ
โอ้ยเหี้ยโคตรขี้แพ้เลยยัดแม่พวกเล่นตัดเวฟอย่างเดียวเนี่ย
ไม่ดีเหี้ยแค่นั้นแหละ
จบแล้วแหละพี่มาทำกลางบนจบแล้ว
ผมรอทำกลางให้
ล่างเราตีแล้ว
เฮ้ย
ผมรอทำกลางให้
มีฟิกยกแล้วนะ
บอยบอยบอยจะทำเมื่อไหร่บอกพี่ พี่จะได้ชาร์จ skill รอ
เดี๋ยวเรามันยืนรอกันมาผมจะติดแล้วนะ
ล้าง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 
ล้างล้าง
ข้างหลังเก็บบอลข้างหลังเก็บบอล
คนนี้แปะแล้วแล้วค่อยขายไปเกม
ไอเกมไอเกมไอเกมไอเหี้ย
ล้าง
ไม่ตายไม่ตาย
ระยะดูหน่อยโอเคสวย
ได้ได้ได้
สวย
สวยสวยสวย
เว้ยไม่มีเว้ยไม่มีเว้ยไม่มี
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
เดี๋ยวมีเว็บมีเว็บ
ยังไม่เห็น
จะหนีไปไหนน้องจะหนีไปไหนผมบอกแล้วจะน้องผมไหว เอาผมไม่อยู่สักหน่อวะ
อาจจะ